สวัสดีครับ นี่คือคลิปสาธิตการใช้โปรแกรม Nearpod ครับ เป็นยังไง มาลองดูครับ
งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักศึกษาค้นคำว่า Nearpod นะครับ ใน Google โอเค Nearpod นะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับ Nearpod และขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักศึกษากดไปที่ลิงก์นี้นะครับ www.nearpod.com นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ นักศึกษาจะพบว่าจะเห็น 3 ตัวเลือก 3 สีนะครับ ที่เห็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนใส่รหัสที่ได้รับจากผู้สอนเมื่อเข้าชั้นเรียนครับ รหัสตัวนี้จะได้รับจากครูผู้สอน อาจจะเป็นการส่งผ่านแชทกลุ่มของนักเรียนนักศึกษา หรือจะเป็นการแสดงขึ้นหน้าจอในชั้นเรียนนะครับ ช่องที่2นะครับ สีเขียว จะเป็นของคุณครูครับ หรือผู้สอนให้ล็อกอินตามปกติเลยนะครับ ในด้วยที่3นะครับ จะเป็นขององค์กรนะครับ ที่นักเรียนที่นักศึกษาได้ใช้อยู่นะครับ ซึ่งเราเป็นคุณครูเราจะล็อกอินช่องที่2นะครับ Teacher โอเค กดเข้าไปครับ ซึ่งโปรแกรมอาจจะ delay หรือช้านิดนึงนะครับ เมื่อเราได้เห็นหน้าล็อกอินแล้วนะครับ จะพบว่าวิธีล็อกอินของคุณครูนั้นจะมีอยู่ 4 รูปแบบ ซึ่งผมจะขอแนะนำเพียงแค่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ รูปแบบแรกจะเป็นของบัญชี Google นะครับ อีเมลนะครับ ในการล็อกอิน และรูปแบบที่2นะครับ เป็นของ Microsoft นะครับ ซึ่งนักศึกษาสะดวกการใช้ช่องทางไหน ให้ศึกษากดตามที่ต้องการเลยครับ ซึ่งผมสะดวกในการใช้โปรแกรมล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าแรกของโปรแกรม Nearpod แล้วนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งให้ทราบดังนี้นะครับ ข้อจำกัดของการใช้โปรแกรม Nearpod แบบฟรีนะครับ ข้อจำกัดแรกนะครับ การใช้โปรแกรม Nearpod แบบฟรีนั้น เราสามารถให้ผู้เรียนเข้ามาเรียนในโปรแกรม Nearpod หรือคลาสเรียนของเรานั้น ได้เพียงจำกัดเพียงแค่ 40 คนเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าไม่มากและไม่น้อยเกินไปครับ ข้อ 2 นะครับ เราสามารถสร้างคำถามในโปรแกรม Nearpod ได้เพียงแค่ 25 คำถามเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งสำหรับใครที่เอามาใช้ในการสอนนักเรียนแบบจริงจัง โปรแกรม Nearpod ยังไม่ถือตอบโจทย์ของเรามากนักในการสร้างคำถามนะครับ และข้อจำกัดข้อสุดท้ายนะครับ ข้อจำกัดในการเก็บข้อมูลนะครับ โปรแกรม Nearpod นั้นเราสามารถเก็บข้อมูลในโปรแกรม Nearpod ได้เพียงแค่ 100 MB นะครับ จะได้เห็นได้ว่า ตอนนี้ผมได้ใช้โปรแกรม Nearpod ไปเพียงแค่ 0 MB ซึ่งคือไม่ได้ใช้เลยเลย ยังไม่ได้สร้างไฟล์สร้าง คลาส เรียนออนไลน์นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีเพียงแค่ 0 MB ต่อ 100 MB นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตการใช้เว็บไซต์โปรแกรม Nearpod นะครับ ขั้นแรกให้นักศึกษากดไปที่ รูปตัวบวกนะครับ โปรแกรมอาจจะช้านิดนึงนะครับ เมื่อเราได้พบหน้านี้แล้ว ให้นักศึกษานะครับ กด Add File นะครับ ซึ่งทางโปรแกรมได้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกจะเป็นหน้าอย่างนี้ให้เรากด Add Content นะครับ เราจะพบรูปแบบในการสร้างห้องเรียนอย่างมากมาย เช่น การสร้างสไลด์นะครับ หรือจะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ PowerPoint ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียงนะครับ หรือจะเป็นการแนบวิดีโอเข้ามาประกอบในการนำเสนอสื่อการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ เป็นลิงก์ เป็นโปรแกรม 3D นะครับ โปรแกรมการทดลองทางฟิสิกส์หรือ VR นะครับ และการจำลองต่างๆ ซึ่งโปรแกรม Nearpod นั้นมีระบบ ช่วยในการสร้างคำถามนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ ช่วงต้น ไม่ว่าจะเป็น quiz เป็นตัวอิงนะครับ การจับผิดไฟล์ การจับผิดภาพนะครับ เป็นเกมนะครับ ก็มีนะครับ ดังตัวอย่างข้างต้นนะครับ ซึ่งการสาธิตตัวแรกนะครับ สื่อตัวแรกที่เราจะสาธิตให้นักศึกษา ได้เห็นนะครับ สื่อแรกที่เราจะนำเสนอเริ่มจากสไลด์ครับ ในการสร้างสไลด์นะครับ กดไปที่คำว่าสไลด์แล้วกด add ครับ ซึ่งโปรแกรมจะโหลดช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้มีใครใช้มานานแล้ว ระบบการอัปเดตอาจจะช้านิดนึง ครับเราจะพบหน้าแรกนะครับ ในการใช้โปรแกรม Nearpod เป็นฟังก์ชันไฟล์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการสร้างสไลด์ของโปรแกรม Nearpod นั้น ยังถือว่าน้อยไปกว่าโปรแกรม PowerPoint เราใช้มาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ยังถือว่าใช้งานได้ตามปกติถือว่า ยังโอเคอยู่ครับ เมื่อเรา สร้างไฟล์เสร็จแล้ว เราสามารถกดเซฟได้จุดตรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ทดสอบ ทดสอบ การตั้งค่าอะไรต่างๆก็ตามปกติเลยนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วให้กดเซฟนะครับ เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วเราจะเข้ามาสู่หน้าในการสร้างไฟล์เหมือนเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะแสดงวิธีการเพิ่มไฟล์รูปไฟล์ PDF จากเครื่องเรานะครับ กดที่ Add เหมือนเดิมครับ แล้วกดไปที่ เราจะเริ่มจากไฟล์ PDF ก่อนก็ได้นะครับ PDF ให้กด Add นะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้ถ้าใครมีไฟล์ PDF อยู่ในเครื่องนะครับ หากใครมีโปรแกรม มีไฟล์ PDF ให้ ใน Google Drive กดที่ Google Drive นะครับ หรือ Xbox หรือ Google Drive ต่างๆนะครับ ซึ่งผมมีไฟล์ PDF อยู่ในเครื่องนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เป็นไฟล์ของเพื่อน PDF นะครับ เรื่องไฟฟ้าสาธิตนะครับ กดที่หัวข้อและกด Add ครับ หรือกดลากมาก็ได้นะครับ ตามสะดวกของนักศึกษาเลย โอเคเลยขึ้นไปแล้ว แล้วกด ต่อไปนะครับ ผมแสดงวิธีการเพิ่มไฟล์ PowerPoint คือการ add ไฟล์เข้ามา เหมือน เมื่อสักครู่นะครับ โอเค เราจะลากมาก็ได้ไฟล์ PowerPoint ผมสูงเกินไป โอเค ผมหาไฟล์ PowerPoint ที่ อาจจะน้อยๆก่อนSimple Harmonic ได้ไหม โอเค ได้นะครับ การทดสอบ รู้สึกว่าจะเกิด error จาก PowerPoint ขอข้ามเลยนะครับ ก็ จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับ PDF เลยนะครับ ไฟล์ PDF ไฟล์ภาพก็เช่นเดียวกันนะครับ รู้สึกว่าไฟล์มันจะมีความ ติดข้องทางนี้นะครับ เป็นไฟล์ ซึ่งผมบอกเลยว่าโปรแกรมนี้สามารถ เก็บไฟล์ไว้ในเครื่องได้เพียงแค่ 100 MB เท่านั้น ขั้นต่อไปเราจะสาธิตโอเค ขออภัยด้วยนะครับ โปรแกรมเราเกิด การ error ทางเทคนิคเพียงเล็กน้อยครับ ไม่เล็กน้อยเลยเยอะ <laughs> เยอะเลยทีเดียว ถือเป็นโจ๊กนะครับ เป็นโจ๊ก ต่อไปนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมไม่พอใจอ่ะ ผมไม่พอใจกับ อันนี้เท่าไหร่มันรู้สึก มันจะลุกไปนิดนึงละลุกไปนิดนึงเราจะ ลบออกก่อนนะครับ ซึ่งโอ้โห เขาลากแบบ มากกว่ามาก โอเค ถือว่า ไปปล่อยไปนะครับ เอาละครับขั้นต่อไปนะครับผมจะแสดงสาธิตการแนบไฟล์ของวิดีโอนะครับ ซึ่งเห็นว่าโปรแกรมของ Nearpod จะมีความ delay อยู่นิดหนึ่งนะครับ ในสื่อวิดีโอนะครับ เราเห็นได้ว่าเราสามารถแนบวิดีโอ ของเราได้นะครับ จากช่องทางนี้นะครับ แนบไฟล์เหมือน PowerPoint แล้วก็ PDF เลยนะครับ ซึ่งเรายังสามารถนำคลิปวิดีโอจาก YouTube มาใช้ได้นะครับ ในการคัดลอกลิงก์หรือนำชื่อของวิดีโอที่เราต้องการนำมาสอนให้ผู้เรียนได้เลยนะครับ อีกหลังซ้ำนะครับ โปรแกรม Nearpod ยังมีคลิปวิดีโอดีๆให้เราใช้นะครับ อย่างเช่น Math นะครับ ระดับ 8 นะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างครับ คนนี้ละกันผมรู้สึก ชอบคนนี้หน้าตาหล่อๆดี เมื่อเราเลือกวิดีโอที่ถูกต้องเสร็จแล้วเราก็สามารถกดดูได้ เป็นไงนะ ผมขอข้ามเลยแล้วกันมันจะ delay นิดนึง มาแล้ว
Ratio that compares two quantities with different units. For example,
เมื่อเราเลือกวิดีโอเสร็จแล้วให้กด save นะครับ ตอนนี้ไฟล์เราจะดู สกปรกนิดนึง มัน delay นะครับ เนื่องจากโปรแกรมนี้ไม่ได้มีการอัปเดตมานานแล้ว แต่ถ้านำมาใช้ดีๆ ก็สามารถนำมาเป็นสื่อการสอนได้ นะครับ ในรูปแบบต่อไปผมยกตัวอย่างการใช้ 3D นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโปรแกรม 3D ที่โปรแกรม Nearpod มีให้นั้น มีอยู่ให้ใช้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงของร่างกายหรือเรื่องอื่นๆระบบจักรวาล น่าสนใจนะครับ ผมว่า เอกชีวะน่าจะชอบโปรแกรมนี้เลยทีเดียว มีโปรแกรม 3D ที่ น่าเล่นน่าสนใจขนาดนี้ ต่อไปนะครับ เราจะยกตัวอย่าง โปรแกรมนี้นะครับทางฟิสิกส์ ตัวอย่างเช่นเอาโปรแกรมอะไรดีนะ เอา ตัวนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเราเลือกอุปกรณ์ได้ให้กด ที่หัวข้อเราต้องการและกด save นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างการใช้ quiz นะครับ ผมขอยกตัวอย่างการใช้ quiz ปกตินะครับ เลือกใช้ quiz แล้วกด add นะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรม Nearpod จะมีการ delay อยู่พอสมควรนะครับ โอเค เรารู้สึกว่าโปรแกรม Nearpod น่าจะ เหมือนมาพยนตร์ที่จะเล่นเราแล้ว โอเค เราจะปล่อยให้โปรแกรม Nearpod ทำงานนิดนึงนะครับ อ๋อ ไม่น่าล่ะ สงสัยเราจะใช้ไฟล์ของโปรแกรม Nearpod มากเกินไปนะครับ ในการเซฟไฟล์ในการ โอนไฟล์เมื่อกี้ทำให้ โปรแกรม Nearpod เกิด error นะครับ งั้นเราสมมติว่าเราทำ ไฟล์อะไรเสร็จแล้วให้กดเซฟนะครับ เมื่อเราเซฟเสร็จแล้ว โปรแกรมนะครับจะเด้งกลับไปที่หน้าเดิม ที่หน้าเริ่มต้นที่เรา พบเจอกันนะครับ เมื่อเราทดสอบเสร็จแล้วเราสามารถ ส่งให้ student หรือส่งข้อมูลไปหานักเรียนได้นะครับ ซึ่งเรา ไม่มีนักเรียนนะครับ เราจะกดไลฟ์สดขึ้นไปเลย ครับ เมื่อเรากดไลฟ์สดหรือกดเริ่มการถ่ายทอดไปแล้ว ทางโปรแกรมจะเด้ง ลิงก์หรือรหัสในการเข้า Classroom ของเรามานะครับ เราสามารถแชร์ไปหาเด็กได้ ไม่ว่าจะเป็นการคัดลอกลิงก์ การส่งผ่าน Google Classroom นะครับ หรือช่องทางต่างๆนะครับ รหัสเข้า Zoom หรือจอยเข้าโปรแกรม Nearpod ดังนี้เลยนะครับ สมมติว่า นักเรียนสามารถกดเข้ามาได้แล้วนะครับ นักศึกษาจะพบเห็นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับในการทดสอบ ซึ่งผมจะเลื่อนให้ดูนะครับว่าโปรแกรมเป็นยังไง ในช่องทางนี้นะครับ นักศึกษาหรือผู้เรียนสามารถ กด คัดลอกลิงก์หรือเข้าไปดูลิงก์ตามสไลด์ที่เราแนบไฟล์ไปได้ครับ จะเห็นภาพดังนี้เลย โอเค สมมติว่าเราระหว่างการสอนนะครับ เราสอนไปสอนไปแล้ว อยากทดสอบหรืออยากถามเด็กว่า เข้าใจเนื้อหาตัวนี้ไหมหรือ อยากทดลองหรืออยากอธิบาย ให้มากขึ้น เราสามารถกด ครับ เราสามารถกดเข้า เพิ่มหน้าต่างนะครับ ในการใช้เขียนอธิบายบอกนักศึกษาได้ครับ สมมติผมเขียนคำว่าจอนะครับ โอเค จะเป็นดังภาพนะครับว่า เราสามารถแทรกไฟล์หรือเสริมการสอนระหว่างการใช้โปรแกรมได้นะครับและการเสนอ ซึ่งถือว่าเหมาะ กับ คุณครูมือใหม่เลยนะครับ เราจะขอข้ามไปเลยนะครับ ไปสู่ คำว่าวิดีโอ จะเห็นตามภาพนะครับว่าเราสามารถใช้สื่อวิดีโอ ระหว่างการสอนได้เหมือนโปรแกรม Canva หรือตามปกตินะครับ ซึ่งถือว่าโปรแกรมนี้ ดีทีเดียวนะครับ Google Play Teacher เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าวิดีโอตัวนี้เราจะให้คุณครูเป็นคนเปิดหรือนักศึกษาหรือผู้เรียนเป็นคนเปิดได้นะครับ ผมจะเลือกให้ Teacher เปิดนะครับ สมมติว่าเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถมอบงานหรือมอบเนื้อหาหลังใช้คลิปได้นะครับ เป็นไงครับ โปรแกรม Nearpod ที่มีฟังก์ชันที่มีความหลากหลายและมีความน่าสนุกเช่นนี้ น่าหยิบไปใช้นะครับโปรแกรมนี้ แต่ผมต้องขอจบการสไลด์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมขอจากไปเพียงนี้ ขอบคุณครับ